สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการถัก หมวกลาย พิกุล พิกุลแบบใหม่นะคะ ซึ่ง มันจะแตกต่างกับ ลายพิกุลโบราณ ถ้าลายพิกุลโบราณนั้นเราจะควักสองหรือสามครั้ง แต่ ลายนี้เราจะเรียกลายพิกุลแบบใหม่ นะคะ เราจะควักเอ่อเป็นตัว T T ขีดเนี่ยนะคะ เท่านั้นเอง นะคะ แบบนี้ เอ่อออกมาค่อนข้างสวยนะคะลาย ใส่ออกมาแล้วสวยมากค่ะ แล้วก็จะเป็นโลโลนิดนึง นะคะ มี pattern เดี๋ยว pattern จะเอ่อ save อยู่ในคอมพอดีไม่ได้เอาออกมานะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะ อธิบายแล้วก็ ทำตามได้เลยนะคะ เราจะใช้ไหมสี่พายนะคะ วันนี้จะใช้ไหมของยี่ห้อ ที บี อี ใช้สามพายไม่ได้นะคะ มันจะ เอ่อเส้นเล็กไปหน่อย ต้องใช้ประมาณสี่พาย นะคะ การดึงไหมนะคะ จะแนะนำให้ดึงจากด้านในออกมา เพื่อที่ว่าถ้าเรา ใช้ด้านนอกเนี้ยค่ะ มันก็จะพัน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  กันนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าดึงไหมออกมาแล้วก็จะเป็นในลักษณะนี้ ตอนนี้เราก็สามารถ เก็บเข้าที่เดิมได้ จริงๆแล้วไม่ต้องเอาออกมาละค่ะ นะคะ ดึงให้ออกมาพอประมาณก่อนนะคะ การถักหมวกนะคะ เราจะถักตั้งแต่ด้าน ด้านหัวก่อนนะคะ ไล่ลงมาถึงด้านล่าง นะคะ เริ่มถักครั้งแรกก็คือ นะคะ คล้องไหมตามปกติ นะคะ โซ่สี่ครั้ง หนึ่ง สอง อ๋อ ขอโทษค่ะ เราจะใช้เบอร์ ห้าทับศูนย์นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง เจ็ดทับศูนย์ ก็ปล่อยทิ้งไว้ธรรมดา นะคะ เริ่มใหม่คือ ถักโซ่สี่ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะ จากนั้นคล้องไหมเป็นวงกลม คือที่ทำในลักษณะนี้นะคะ ก็คือว่า จะ ไม่ต้องมาลูดนะคะ ให้ ให้ปิดตายไปเลยนะคะ พอสีปุ๊บ ก็จะได้เหลือปลายอีกนิดหนึ่งก็ปล่อยไปนะคะ ขึ้นโซ่สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม จากนั้นทำตัวทีขีดนะคะ ก็คือพันหนึ่งครั้งนะคะ ให้ล้อมรอบวงกลม ทำทั้งหมด สิบสองครั้ง สิบสอง สิบสองครั้งรวมโซ่ นะคะ อันนี้ก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งละ ต่อไปสองก็คือพันหนึ่งครั้ง แล้วก็จิ้มไปลงตรงกลาง ดึงขึ้น ตามทันไหมคะ หนึ่ง นะคะ ลายนี้จะค่อนข้าง เอ่อ มีเทคนิคนิดนึง ต้องเป็น ผู้ที่ถัก พอคล่องแล้วนิดหน่อยก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าจะดูยากนิดนึงเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเผื่อถักเป็นแล้วก็จะ ไม่ยากเลยค่ะ นะคะ ถักไปให้ได้สิบสองครั้ง สิบสองหลักนะคะ จะเรียกว่าเป็นหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง เห็นไหมคะ ตรงนี้จะปิดพอดี จากนั้นเราก็ คล้องโซ่ นะคะ ปิดแถว ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ นะคะ ต่อไปก็จะเริ่มลาย นะคะ แถวที่หนึ่ง เอ่อ เดี๋ยวจะไปอธิบายลายตรงแพทเทิร์นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้โซ่สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ต่อไปพันหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้งและจิ้มลงไปที่ รูเดิม รูโซ่อะค่ะ หลักที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งก็คือจะเป็นโซ่ สองครั้งนะคะ ดูนะคะ พันหนึ่งครั้งแล้วก็จิ้มเข้าไป แทงลงไปนะคะ เสร็จ ปล่อยออกมา แต่ทีนี้ว่าถ้าเป็นพันหนึ่งครั้งจริงๆ จะต้องดันขึ้นอีกครั้งหนึ่งออก แต่ทีนี้ไม่ต้อง เราจะ เราจะปล่อยห่วงไว้ให้เหลือเป็นสองห่วง เห็นไหมคะ ต่อไปทำอีกครั้งหนึ่งคือพันหนึ่งครั้ง แทงลงไปรูเดิม เห็นไหมคะ ตอนนี้จะเป็นสามห่วงละ ทีนี้พอได้อย่างนี้ปุ๊บ เก็บรวบ นะคะ จากนั้น เนี่ยค่ะ คือเสร็จขั้นตอนแล้ว ทีนี้โซ่สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ผิดขั้นตอน เอาใหม่